พูดเก่งแน่ถ้าทำแบบนี้อันดับแรกเลยนะคะ บุคลิกภาพสำคัญมากเลยค่ะ การหาบุคลิกภาพนะคะ หรือว่าการหาสไตล์ที่ใช่ของตัวเองนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องมีบุคลิกภาพที่ดี แล้วก็ต้องหาสไตล์ที่ใช่ของตัวเอง เพื่อให้คนจดจำได้ง่ายค่ะ อย่างที่สองนะคะ เพื่อนๆต้องหาต้นแบบนักพูดที่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ จากนั้นเสพเขานะคะ แล้วก็ดูเขาบ่อยๆค่ะ ว่าเขานะคะมีเทคนิคในการพูดอย่างไร แล้วก็มีวิธีการที่สร้างบุคลิกภาพของเขาบนเวที หรือว่าการพูดของเขาเทคนิควิธีการต่างๆ ที่เขาใช้นะคะ เพื่อนๆก็นำมาใช้กับการพูดของเพื่อนๆได้ค่ะ 3นะคะ เพื่อนๆต้องฝึกฝนบ่อยๆค่ะ แรกๆอาจจะเริ่มที่หน้ากระจกที่บ้านของเพื่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีพลังงานในการพูดที่ดี แล้วก็ต้องสะกดคนดูให้ได้ค่ะ เวลาที่เพื่อนๆพูดนะคะ 4. น้ำเสียงหนักเบาที่เป็นเอกลักษณ์ของเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีสไตล์ไหนนะคะ น้ำเสียงก็สำคัญมากๆเลยค่ะ เสียงทุ้มเสียงแหลม หรือว่าเสียงเบาเสียงต่ำนะคะ เพื่อนๆก็ต้องใช้ให้ถูกจังหวะด้วยค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่จะทำให้เพื่อนๆทำคลิปได้ดี แล้วก็พูดได้เก่งขึ้นนะคะ ก็คือการมีเรื่องเล่ามี story ต่างๆ ในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆ หรือว่าการเล่าเรื่องของเพื่อนๆค่ะ ดังนั้นนะคะ หากเพื่อนๆนำเคล็ดลับดีๆที่ดร.พรีมบอกไปใช้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆพูดเก่งขึ้นค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามดร.พรีมด้วยนะคะ